ส่วนเหตุการณ์นี้ขอใช้คำว่าอย่าหาทำเหมือนกันนะคะเพราะว่ามันจะสร้างความตกอกตกใจ
อืม
มีรถหรูคันหนึ่งขับอยู่กลางเมืองพัทยาเลยค่ะพาสัตว์เลี้ยงแสนรักไปชมวิวไปกินลมแต่ปรากฏว่าสัตว์เลี้ยงแสนรักของเขามันสร้างความตกอกตกใจให้กับคนที่พบเห็นค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมคะทำเอาประหลาดใจเป็นไปทั้งเมืองค่ะเห็นที่โผล่ออกมาไหมคะ
ครับ น้องแมวหรือเปล่า
แมวยักษ์นี่คือเจ้าสิงโตค่ะ
โอ้ย
แล้วเป็นสัตว์เลี้ยงแสนรักของคนที่ขับรถหรูคันนี้ขับเปิดประทุนซะด้วยพารับลมชมวิวอยู่กลางเมืองพัทยาแล้วก็รู้ว่าพัทยานี่คนเยอะแค่ไหนนักท่องเที่ยวก็เต็มไปหมด
โอ้โห เนี่ย
แต่คนที่ขับนี่เป็นชายชาวต่างชาตินะคะ
ครับ
เนี่ยคุณแบงค์ดูสิคะมีปลอกคอนะคะให้รู้ว่ามีเจ้าของไม่ใช่ไปอุ้มมาจากไหนสัตว์เลี้ยงของเขาค่ะ
โอ้แต่ แต่ คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านเนี่ยถ้าถ้าเกิดน้องแบบแค่เอามาตะปบทักทายเซฮายหน่อยนี่รู้เรื่องเลยนะ
กลัวไหมล่ะ ตะปบ อืม ทักซะหน่อยแบบเล่นสักนิดนึงตะปบวึบนึงอย่างเงี้ยแล้วดูกรงเล็บโอ้โหใครจะกล้าคะชายต่างชาติคนนี้ขับรถสปอร์ตสุดหรูเปิดประทุนพาสัตว์เลี้ยงที่ไม่ธรรมดาเพราะเห็นชัดๆว่านี่คือเจ้าสิงโตนะคะมานั่งรถเล่นด้วยกันขนาดตัวของสิงโตก็ทำเอาชาวบ้านถึงกับผวาเหมือนกันเพราะไม่ใช่ตัวเล็กตัวน้อยค่ะแต่ว่าเป็นตัวโตๆเนี่ยแหละค่ะแล้วคลิปนี้ได้รับการแชร์ทั้งจากคนไทยและก็คนต่างชาติที่ประหลาดใจปนกังวลใจค่ะว่าสิงโตนี้มันไม่ใช่สัตว์เลี้ยงทั่วไปอะเนาะไม่ใช่น้องหมาน้องแมวที่จะพามานั่งรถเล่นๆแบบนี้อาจจะเกิดอันตรายขึ้นได้เนื่องจากผู้ขับรถนั้นนำตัวน้องสิงโตเนี่ยมาปรากฏตัวในสถานที่ชุมชนที่มีคนอยู่จำนวนมากกลายเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะล่าสุดทีมข่าวของเราเอาก็ไม่กลัวเนาะลงพื้นที่ไปค่ะไปตามคลิปนั่นแหละค่ะพบว่าชายชาวต่างชาติที่เขาอาศัยอยู่ภายในซอยพระตำหนักห้าเมืองพัทยาที่จังหวัดชลบุรีก็ไปพบกับชาวบ้านบริเวณดังกล่าวเขาก็เล่านะคะว่าอ๋อเขาเห็นชายชาวต่างชาติเนี่ยขับรถหรูเปิดประทุนแล้วก็มีเขาเขียนว่าลูกสิงโตแต่เราดูรูปร่างแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นลูกสิงโตแต่ตัวใหญ่อยู่นะเขาบอกว่ามักจะพาออกมานั่งรถเล่นในช่วงเย็นๆเหมือนพามารับลมอะค่ะเขาจะขับวนอ้ยู่แถวๆหาดดงตาลเรื่อยมาจนถึงหาดยินยอมก่อนจะขับรถกลับเข้าบ้านค่ะ
ตายละ อืม ครับ อ๋อ อ๋อ โอ
ครั้งแรกตัวเนี่ย
อ๋อเขาเขาขับรถมาเปิดประทุนมาก็มีลูกลูก่สิงโตมาอย่างนี้
ใช ใช่คือวันนั้นนะคือเห็นวันหนึ่ง
อืมแล้วนี่ล่าสุดเขามามาวันไหนไม่รู้
ประมาณสองวัน
สองวันที่แล้ว
จ้ะ
อืม
เดี๋ยวจะส่งคุณแบงค์ไปบ้างนะคะไปทำข่าวดูซิว่าเจ้าสิงโตยังอยู่ไหมช่วงเย็นๆ
ไปได้ครับแต่กรุณาล่ามไว้หน่อยแล้วจริงๆสงสารน้องเถอะช่วงนี้
<laughs> เออ
พีเอ็ม
ค่ะ
เยอะอย่าให้น้องออกมาเลย
เนาะแล้วคนขับผ่านไปผ่านมาก็กังวลนะคะล่าสุดนายอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชบอกว่าเห็นคลิปแล้วนะคะพอเห็นก็มอบหมายให้ผอ.กองคุ้มครองสัตว์ป่าแล้วก็พืชป่าตามอนุสัญญาไซเตสกรมอุทยานเนี่ยไปตรวจสอบข้อมูลเลยค่ะโดยเฉพาะการแจ้งครอบครองสัตว์ป่าดุร้ายตามบัญชีไซเตส ก็คือเช็คก่อนว่าแจ้งครอบครองถูกต้องไหมอยู่ในพื้นที่ไหน แล้วให้ประสานไปที่กรมการขนส่งทางบกด้วยนะคะ คือขอให้ตรวจสอบเจ้าของรถที่เขานำสิงโตออกมานั่งรถเล่นด้วยเบื้องต้นเพราะว่ามีการแจ้งครอบครองสิงโตและสิงโตขาวในพื้นที่ชลบุรีเนี่ยจำนวน
อืม
สิบห้า ตัว แต่ใน สิบห้า ตัวเนี่ยมันเป็นรวมๆไงคะ ทั้งบุคคลทั่วไปกับสวนสัตว์ ยังไม่สามารถชี้ชัดได้ว่าไอ้สิงโตเจ้าสิงโตลูกที่บอกเขาบอกเป็นลูกสิงโตที่อยู่ในคลิปเนี่ย
ครับ
ใช่ที่ถูกแจ้งครอบครองอยู่ในตัวเลข สิบห้า ตัวนี้ไหมเดี๋ยวเช็คก่อน
อืม
แต่ก็ถือว่ามีความผิดนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะยังไงคุณก็ห้ามนำสัตว์ดุร้ายออกจากพื้นที่อนุญาตเลี้ยง ซึ่งขั้นแรกเจ้าหน้าที่เขาจะเรียกเจ้าของสิงโตมาตักเตือนก่อนถ้าพบว่าทำบ่อยๆ แบบทุกเย็นเนี่ยพามารับลมตลอดแบบนี้อาจจะมีโทษถึงขั้นเพิกถอนใบอนุญาต
อืม
แล้วก็ยึดสัตว์ป่ายึดเจ้าสิงโตตัวนี้ไปได้นะคะแต่หากพบว่าชาวต่างชาติรายนี้ไม่มีการแจ้งครอบครองด้วย
ครับ อา
แบบนี้จะมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ หากไม่ปฏิบัติตามระเบียบจำคุกไม่เกินหกเดือน หรือปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
อื
ตอนนี้ใครที่อยู่แถบแถบหาดดงตาลเรื่อยมาจนถึงหาดยินยอมต้องระมัดระวังหน่อยนะคะถ้าเจอเข้าสิงโตเข้าเนี่ยอย่าเพิ่งเข้าไปใกล้เด็ดขาด
ม ครับ
เกิดอารมณ์ไม่ดีขึ้นมาตะปบได้นะคะ
อืม น่ากลัวจริงๆฮะ
อืม
แต่อย่างนี้แสดงว่ายังไงก็มีความผิดอะเนาะเอาออกมาแบบนี้มีความผิด
มีความผิดค่ะ
แต่ว่ามีใบอนุญาตหรือเปล่า เดี๋ยวดูจะผิดสองเด้งหรือเปล่า
เดี๋ยวเช็คอีกทีค่ะ
เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง